ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าๆครับ ตอนนี้เรา มาขึ้นบ้านใหม่นิลุยชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็ล่างยางอ้อมทำพิธีก็คือว่าสิขึ้นบ้านใหม่เข้าบ้านใหม่นะครับ ตอนนี้ เดินครบแล้วเดินครบ3รอบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นใหม่นะครับ สวัสดีเมรี่เทยฮา
สวัสดีค่ะเบิ่งเจ้าสภาพ
ใครสวย
หนูที่สวย
เลิศที่สุด
คนสวยสวยที่สุดในโลก
ชัวร์เหรอ ชัวร์ไหม
ชัวร์
ชัวร์กี่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าสวยที่สุด
20%
ใช่เหรอ
สูตรน่ะ
ใคร
ดากไม่ยิ่งหนุ่ม
พี่นุ่ม
พี่ ไฟหนุ่มแล้วมักหนู
ที่
หนูบ่มักเรา
จ้า มาคอยนะ มาคอยนะ เออ
ในวันนี้เขียนแล้วมาท่านหลอบทุกท่านพอดีเขาไปบ้านพักมา
อะไร เหรอ อ๋อ เจ้ามานางเฮ็ดโอดโปดอย่างเงี้ยนี่เอ้ย
ผมกำลังถามพาม
ฮะ
ถามพี่พามมันกำลัง
พี่พามเลยบอก
ขึ้นเฮียนอยู่
เป็นยังที่จังหวะพี่พาม
เอ็นพญายาโอเคีย
โอ้เออพ่อใหญ่แล้วเขียดโอ้ดีอีหลี พี่ซีมาหอดโดนเหรอ
หอตะมาขึ้นค่ะ
หอดแตะเมื่อคืนตอนนี้พี่ซีกำลังไลฟ์สดนะครับ เจ้าบ่ไปการไปงานติเอ้ย อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวมากามางานนี่
เอาบ่ โอ้มือแรงจะขึ้นห้านเนาะมื้อแรง
บัวอันม่านมากินอย่างเดียวมาแล้วนี่
บ่ให้กินเด้อสิมากินอย่างเดียวเปลืองเปลืองบ่ได้บ่ได้เปลืองสิมากินอย่างเดียวจังได๋ล่ะ พู้นน่ะฟิลเตอร์นุทางใส่เนาะ ย่านตายแล้วบ่สวย
นาเรียไม่ได้ยังวิ่งโดนตัดเสียงไง้
โอ ยเนาะ ไข่บัดนี้ล่ะเอ้ยไข่บัดนี้ล่ะ ไปเบิ่งพิธีพี่น้องไปเบิ่งพิธี
ได้บ่น้อเอามาพร้อมในบ่น้อไฟยิ่งไฟซ้าย แต่เบิดได้ไงเด้อ หาบเงินหาบทองเอาน้ำข้ามปลาแล้วก็น้ำมันสุรากะได้มาเบิดได้พอเด้อบัดนี้ มาหวังดีพร้อมด้วยท่านแสนในเส้งซาเยี่ยมยิ่งใต้คอยขาหามาพร้อม บ่ขาดเขินอันมาเงินข้ามแก้วแนวนิ่นเพชรน้ำเอกเหล็กเหลาแหลมมีดผ้าขนมาให้กูแนว นี่บ่นอตั้งมาหมูเป็ดไก่งัวกล้วยกล้วยน้ำหอนแนวกินได้บ่นอให้จาเบาแนวบัจใจประสงค์แล้วมีแนวใดสิส่วนทรงใจประสงค์มาอยู่ใส่เอามาให้คู่สุอันสร้างงัวกล้วยหมูนั่นหมูเป็ดไก่หมูหมาแนวของ
ดีจานสันซาวนะครับ วันนี้เป็นไงนะครับไอ้ ว่าได้ไล่ สองเทื่อเลยเนาะ
แม่น
เมื่อยวะอยู่บ้านหรือมีงาน
บ่เมื่อยเด้อบ่มีฮอตมีต้อง
<laughs> ตัวมีงาน นะครับจานสันซาวนะครับ
งานมื้อเดียวกัน
โอ้ยโอมเพียง มันเป็นอย่างอีกคือสอมดูแท้ หลุด <laughs> ทิ้งเขาลงไปซานเจ้า
กินเอากินเอาเจ้าผู้เดียว
อ๋อ มียังนอกบ้านนี่
ขึ้นมาใหม่ตัวนี้
มียังล่ะ
เด้อบ่ขึ้นมาใหม่
คือห้องละทางนี่ขึ้นเลนมานี่ขึ้นเลนมานี่
เออขึ้นแล้ว
อ๋อ อันนี้เครื่องคือเตรียมแล้วนะครับ เตรียมเครื่องเสียงพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปเบิ้งคนขึ้นเฮียนไหมไปเบิ้งขึ้นไหมทีนี้ เขาแล้วพี่น้องเขาแล้วประเทศนี้ เขาแล้วเขาแล้ว เขาแล้วเขาแล้วประเทศนี้ ยินดีกับน้องชายนะครับโอ้ย เอาคือว่าขืนเฮือนเลยแม่ ฮะ อะ ยังไงโคตร ยัง ฮะ <laughs> เออมาแล้วครับบอสมาแล้วนู่น นะครับบอสมาแล้ว พอดีเลยขึ้นพอดีเลยยางเลยครับ เขาเฮือนพอดีเลย <laughs> นะครับบอสมาถึงพอดี
บรรยากาศเป็นกระดาษนะครับ
นี่ขึ้นบ้านใหม่นะครับ พอดีเพิ่นเอิญขึ้นเฮือนกับมาหอดพอดีพอดีเตะเลยนะ สวัสดีดีสวัสดีดีเจดีเจนุ้ยด้วย
ดีเจเลย
คืออีหลีใหญ่อยู่ อีหลี
เอามาแล้วบ่นั่นน่ะ
คืออีหลี เอาดิครับ
พูดไปยังมันพยางมาบ่เนี่ย
ยางแล้วยางจะมันเข่าเลยได้อนี่ บรรยากาศโดยรวมครับแขกไปเทมานะครับ มาร่วมยินดีกับ เจยุยนะครับ หรือเจนรุยชาแนลนะครับ เตรียม
แสดงอาการออกมา ไว้ก็หันไว้ก็หัน
ได้ยินบอได้ยินบอกบอเจเจ้าอย่าซ่าเด้ บอดอกตอนนี้คือยิ้มอยู่ ล้างกล้องแล้วมึงระวังดีๆ <laughs> เจย่าว่าเก่งโลดอยู่หน้ากล้องนี่เก่งไปเหอะอันน่ะ <laughs> เออ เอาดีๆเลยอวดเจ้า B1 B2 นะครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าดโดนมาเลยไอ้ไว้ให้กระเป๋เถื่อน
โอ้ยโดนเติบแล้ว
มันบ่เป็นเติบแล้ว
โดนเติบภาษาอีสานโดนเติบ
พี่ได้ถ่ายรูปมือเขาร้องเพลงเมื่อน่ะจะถ่ายกับน้องเออยู่
เออเมื่อนั้นล่ะ
จริงๆว่าได้ ตะกี้แม่อยู่เห็นงานอยู่ทั้งบ้านทั้งกันอันนั้นถ่ายรู้นะ
นี่ไทยกับเจ้าตีกลอง เครื่องเวที
เออ
เพลงในมากระแลนไปไทยพี่น้อง
รอดอยู่นี่วะรอดนี่มีคิววะ
บ่นะ บ่มีบ่มีบ่มีเขาส่งเพลงหลายกันตึมๆอยู่สิไปกองเพลงซึม
ไม่มีวะ เห็นแต่นักดนตรีจมปุดปูดอยู่ป้าพูละสองสามเพลงได้กี่มานะ
ที่แรกอ่านว่าผู้ละเพลงเขาส่งผู้ละสองก็เลยเร็วไป
เออ
รอบนี้บอลมีแต่เพลงใหม่รอบนี้
อาจารย์เอิร์ธเกาหัวยังเงาอยู่ผู้เขียนนวด <laughs> หลาย
เอาเพลงในเล่นไม่ได้ก็ดีดกีตาร์ร้องแล้วก็
ย่านอยู่ย่านอยู่นะครับ
เพลงไหนบ่ได้ก็เอานำกีตาร์อย่างเดียว
วันนี้เรามางาน
หกซอง
ยินดีขึ้นบ้านใหม่ของมาดามยุ้ยผู้จัดการยุ้ย
ผู้จัดตัว
อันนั้นมาดามจูนนะครับ เจ้าที่ขึ้นบ้านในย่ามไหนย่ายของเจ้านะ
ที่ว่า
ไม่ใช่จูนเจ้าที่ขึ้นบ้านในย่ามไหนของเจ้านะ
โอ้ย
คืนนี้ว่า
ยังบ่มีโอกาส
อาจจะขึ้นหลังใหม่
หลังใหม่ นี่ครับพี่น้องโชคดี นะครับ อันนี้คือแล้วแต่คนนะครับบ่ว่าให้กันเด้อพี่น้องเด้อศรัทธาใครศรัทธามันนะครับนี่ครับมื้อนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับร่วมยินดีกับผู้จัดการยุ้ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเครื่องเสียงนะครับว่าวันนี้จัดเซตยังไงบ้างเนาะไปตามไปเบิ่งครับมื้อนี้ครับเครื่องเสียงนะครับอาจารย์สันนะครับจัดเต็มเลย นะครับมื้อนี้ โล เบส ขางละ4นะครับเสียงกลางแล้วขางละ2งานสเกลงานแค่นี้พี่น้องเหลือเฟือครับแต่ไอ้สันก็จัดเต็มนะครับรับรองว่าใครสั้นมือแรงนี่ นะครับบ่ใครสั้นกับสักกะสีแหละหลุด นะครับนี่ power นะครับขุมพลังวอล์กนะครับเพียบ ชุดมอนิเตอร์ stage box นะครับ mix ผมจะไปตั้งไว้หนาเพราะว่าไลฟ์สดต้องเอาไปฟังข้างหน้านะครับเดี๋ยว mix เอาขึ้นทีหลังนะครับ มือนี้รับรองว่าจัดเต็มนะครับไฟเพียบ มือนี้ เจอยู่กับ ตอมหน่อยว่าไอ้ฉันจะต้องจัดมาเต็มกว่าเก่าเพราะว่ามือ งานวันเกิด นั่นก็เต็มแล้วแต่ว่าเอาเต็มก็หันเนาะสันไอ้ฉันเราจัดมาคือบักเซตใหญ่เลย เบิ่งเลยพุ่นนะเวทีล่นออกไปหอดทั้งหน้า พื้นที่เต้นก็ยังเหลืออยู่ครับแต่ว่า ถ้าเสียงนี่ฟังซ้ายมือนี่สีส้น เบสกับกลางแหลมนี่ส้นบ้านหลังนี่ก่อนอาจจะเฟด อาจจะชิปเฟดกลับขึ้นมาบนเวทีแต่ว่าเดี๋ยวสีแก้วนะครับแต่ฝั่งนั้นโล่งอยู่พอยิ่งในหุ่นเลย เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวสิแก้ปัญหาแล้วเอามอนิเตอร์นะครับเดี๋ยวแก้หักล่างกันเอา เพื่อบ่ให้เกิดปัญหาตอนเฮ็ดงานนะครับโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ ก็สิมีประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันนะครับค่อย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ